แล้วก็มันมีพวกร่องรอยกระดูกเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันคือกระดูกอะไรนะทุกคน ถามว่าเข้ามานี่มันมีกลิ่นสาบอะไรไหม มันมีกลิ่นสาบเยอะมากทุกคนครับ เมื่อกี้เหมือนผมเนี่ยได้ยินเสียง คล้ายๆคนเนี่ยขู่ผมเลยอ่ะ นี่ โอ๊ยนั่นไง ว่าแล้ว มันมีเสียงขู่ผม ทุกคนเนี่ย สวัสดีครับป้าในดงหนามทั้งนั้นเลยดูดิ ถ้าป้าเป็นคนสติไม่ดีหรือว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปหาหมอ ไปรักษานะครับป้า ถ้าป้ายอมคุยกับผมนะ หรือว่าป้าขัดเหลืออะไรหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะได้ช่วย เฮ้ย วันนี้ผมมาดีครับป้า ผมไม่มีเจตนาที่มาทำร้ายนะ หยุด ก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกทุกคนเลยนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank นะครับ ทุกคนก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ทุกคน นอกจากว่ามันมีคอมเมนต์ที่ผมไปถ่ายปอบเนี่ย คือ แบบเยอะมาก เมื่อไหร่น้องแฟรงค์จะกลับมาหาปอบที่กาญจนบุรีด้วย ก็ทุกคนครับ วันนี้ผมก็ได้กลับมาที่กาญจนบุรีครั้งหนึ่งนะ ผมอาจจะอยู่ที่นี่ เป็นเดือนเลยก็ได้ทุกคน เพราะว่าผมมีถ่ายที่นี่นะครับ เพราะว่า ผมมาเที่ยวงานเทศกาลเห็ดโคนด้วยนะครับ ทุกคน พออีกไม่กี่วันก็จะมีงานเริ่มละทุกคนครับ ถ้ายังไงเนี่ยผมมีโอกาสกลับมาหาปอบตรงนี้ครั้งหนึ่งทุกคน ไม่รู้ว่าปอบหรือว่ายายป้าปริศนานะ แต่เขามีท่าทางครั้งที่แล้วเนี่ย ถ้าทุกคนได้ดูคลิปผมเนี่ย ผมเนี่ยได้เอาไก่ไปวางไว้ แล้วก็เขาก็มาเอาไก่ไป ไปนะ ไม่รู้ว่ากินหรือว่า เขาไปทำอะไรนะครับ แต่ว่าทุกคนครับ ถ้าวันนี้ ผมมาคนเดียวนะ น้องนั้นก็ไม่ได้มา พี่ดูก็ไม่ได้มา ไม่มีใครมาเลยนะครับ คือผมเนี่ยมาคนเดียว และมากาญจนบุรีคนเดียว ผมหวังว่าผมคงจะต้องออกคลิป เนี่ยน่าจะคนเดียว ประมาณเดือนหนึ่งนะทุกคน ก็ถ้ายังไงก็ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับ โดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe บางครั้งเนี่ยการมาคนเดียวในกลางคืนเนี่ยผมก็ถามว่ากลัวผีไหมไม่กลัวนะครับ แต่กลัวจะเป็นสิ่งที่อันตรายที่ผมเนี่ยมองไม่เห็นมาทางด้านหลังหรือว่ามาทางไหนก็ไม่รู้นะทุกคนมาโจมตีผม โดยการที่ผมเนี่ยมาคนเดียวนะคน มันอาจจะอันตรายวันนี้ผมก็เลยอยากจะลองมา กลางวันนะ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะครับ ทุกคนถ้ายังไงก็ถ้าเจอก็ผมก็อยากจะพูดคุยกับเขา ถ้าไม่เจอก็ถือว่าไม่เป็นไร ถือว่าผมก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ดูกันนะ ทุกคนก็ถ้ายังไงก็กำลังใจที่ดีของผมก็เป็นการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะกดติดตามเยอะๆทุกคนยังไงก็ช่วยๆกันแชร์หน่อยนะครับ เพราะว่า รายได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยผมแบ่งหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกน้องหมาน้องแมวหมาจรจัดต่างๆนะทุกคนถ้ายังไงก็การกดไลค์กดแชร์ของพี่ๆเนี่ยมีค่าแล้วก็มีประโยชน์กับผมมากๆเลยนะครับทุกคนถ้ายังไงเนี่ยถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยไปกันเลยดีกว่าผมไม่อยากจะพูดมากให้มันเสียเวลานะครับไป นี่นะครับทุกคนมันเป็นบ่อขยะนะครับ คือบ่อขยะตรงนี้คือมันมันแปลกที่ว่ากลางวันเนี่ยไม่มีพวกสุนัขหรือว่าหมาแมวเขามาหากินเลยนะครับ ผมแปลกใจตรงนี้นะทุกคน แล้วก็วันนี้ผมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยที่ว่ามากลางวันนะอีกอย่างก็ ที่ผ่านมาเนี่ยฝนมันตกเนี่ยพวกหญ้าพวกอะไรเนี่ย มันเริ่มรกเริ่มอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะ ลองไปตามหาหรือว่าผมจะลอง เขาเรียกอุ๊ยเหมือนมีคนเอาศาลเก่ามาทิ้งด้วยนะครับตอนนี้ น่าจะเป็นศาลเก่านะทุกคน วันนี้เนี่ยผมจะลองเดินเข้าไป ลึกที่สุดในป่าแห่งนี้นะครับ ลึกที่สุดเลยนะ เนี่ยทุกคนจำได้ไหมครับทางนี้ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยทุกคนจะจำไม่ได้ ผมก็เลยมาวันนี้กลางวันถ้าผมไปเอ๊ะ มันมีอะไรผ่านหน้าผมแวบๆนี่นะครับมันก็เป็นพวกศาลพระภูมิอันเก่านะทุกคนที่เขาเนี่ยได้มาทิ้ง อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นต้นไม้ รอบที่แล้วเนี่ยที่ผมเนี่ย ได้แขวนเอาไว้นะครับ ตรงนี้เลยนะทุกคนถ้าใครได้ดูนะครับกลางคืนนะ แล้วก็มันมีพวกร่องรอยกระดูกเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันคือกระดูกอะไรนะทุกคน จากการที่ผมดูแล้วนะมันน่าจะเป็นพวกกระดูก สัตว์นะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ชนิดไหนนะ ก็ที่ผมบอก ก็มันมีทางให้ผมเดินนะหนึ่งทาง สองทาง แล้วก็สามทางนะทุกคน ที่ผมเนี่ยเจอบ่อยที่สุดหรือว่ากลางคืนที่ผมมาเนี่ยส่วนมากเนี่ยยายป้าคนนี้เขาจะออกมาจากป่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเช่ไงวันนี้ผมจะลองเดินเข้าไปให้ เฮ้ย โอ้โหมันอาจจะเป็นเสียงนกเสียงกานะทุกคนผมไม่ได้สังเกตเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองเดินเข้าไปให้ลึกที่สุด เท่าที่ลึกนะครับเท่าที่ทำได้ดีกว่า ถามว่าเข้ามานี่มันมีกลิ่นสาบอะไรไหม มันมีกลิ่นสาบเยอะมาก เพราะมันเป็นบ่อขยะนะมันอาจจะเป็นพวก ลมมันพัดมาแล้วก็ให้เราได้กลิ่นนะครับ ถ้าดูดีๆนะทุกคนครับ มันมีเสียงอะไรวะ นี่นะครับมันเป็นป่า เสียงอะไรวะ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปตามหาเสียงนะครับ โอ้ทุกคนครับตอนนี้เหมือนว่า มันจะเป็นคล้ายๆทางตันนะตรงเนี้ย มันจะตันนะครับแล้วก็ มันยังมีให้เราเลือกอีกก็ตรง นี้นะครับ มันยังมีทางอีกเส้นหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะลองเดินเข้าไปนะครับโอ้โหหนามเยอะมาก โอ้ยทุกคนผมว่าผมน่าจะต้องหาถนนแล้วล่ะ หรือว่าทางเดินที่ดีกว่านี้ผมรู้สึกว่า มันมีแต่หนามนะทุกคน กลัวมันจะบาดเจ็บกับผมนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต หา ทางก่อนนะครับ ตรงนี้ก็มีแต่หนาม โอ้ยหนามเต็มไปหมดเลย เดี๋ยว ทางนี้มันน่าจะเดินได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนครับเหมือนตอนนี้ผมได้ยินเสียงขู่เลย ดังมาทางด้านนู้น เดี๋ยวผมจะลองหาทาง โอ้ทุกคนดูดิหนามทั้งนั้นเลยนะครับ เสียงขู่ โอ้ยโดนหนามแทง เอาแล้วไง อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ขอถอยออกก่อนนะครับตอนนี้ โดนหนามแทง มันเหมือนมีเสียงคล้ายๆคนกรีดร้องเลยวะ จริงๆทุกคน ลองสังเกตแล้วก็ลองฟังเสียงดูนะ มันมีเสียงคล้ายๆคนเนี่ยกรีดร้องเลย นั่น เดี๋ยวผมจะมุดไปทางนี้แล้วกัน ตรงนี้หนามน่าจะน้อยที่สุดละ โหเข้ามาข้างในเนี่ย ทุกคนครับพอเวลาเข้ามาข้างในเนี่ยคือทางเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับนี่ดูดิไอ้ตรงนี้ก็มีทางนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็มีทาง แล้วก็ตรงนี้ก็มีทางนะครับ ทางมันเยอะมากทุกคน เดี๋ยวผมจะลองมาทางนี้ก่อนนะ ทางมันตันนะทุกคน ทางมันตันนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปข้างหน้า ก็หาทางดูนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าข้างในเนี่ยคือหนามมันเยอะมาก ผมเดินมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า ไม่มีร่องรอยอะไรสักอย่าง ได้กลิ่นสาบเฉยๆ อุ้ยหนาม ดูดิทุกคน หนามกอเบลอเลยนะครับ เข้ามาข้างในแล้วคือแบบมีแต่ดงหนามทั้งนั้นเลยอะ แล้วก็ทางเนี่ยคือมัน มันเยอะมาก เฮ้ย เสียงอะไรวะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองหาทางดูนะครับทุกคน มันต้องมุดเอานะครับเพราะว่า มันมีแต่หนามนะ แล้วก็หนามเยอะมากๆด้วย ไอ้ตรงนี้เหมือนมันเป็นคล้ายๆ เขาเรียกว่าต้นอะไรต้นขี้เหล็ก แล้วก็มันมีแต่หนาม ไม่รู้ว่า จะเจอหรือเปล่านะแต่ผมเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนแบบ ผมจะไม่เจอเลยนะ เดี๋ยวผมต้องมุดแต่ข้างในเนี่ยพอเวลามุดเข้ามาเนี่ยทุกคน หนามเนี่ยไม่ค่อยมีนะมันเป็นที่ โปร่งๆหรือว่าที่โล่งๆนะครับ นี่ผมเดินเข้ามาลึกมากๆเลยนะทุกคน ผมยังไม่เห็นมีร่องรอยอะไรเลยนะครับ นี่ตอนนี้ผมเดินเข้ามาลึกมาก แล้วคือถนนเนี่ยมันซับซ้อนมาก แล้วก็ถนนเนี่ยเยอะมากเลยนะทุกคนดูดิ นี่ก็ทางหนึ่ง นี่ก็ทางหนึ่ง นี่ก็มีต้องหลายทาง มัน มันเป็นป่าที่แบบว่าทางมันเยอะมาก ผมเองก็ไม่รู้ว่าจะเลือกเดินตรงไหนดี สวัสดีครับป้า ป้ายังอยู่บริเวณนี้ไหมครับ วันนี้ผมมาหาป้านะ โอ้ทางมันเยอะว่ะ ผมไม่รู้จะเลือกเดินตรงไหนเลยนะครับ โหทุกคน ยิ่งเข้ามาในป่าลึกนี้ ผมยิ่งหาหนทางแบบเดินออกยากมาก แล้วก็อีกอย่างทางมันซับซ้อนมากนะครับ ผมจะลองเดินออกไปทางนึงดีกว่า แล้วก็อีกอย่างเนี่ยทุกคนครับ เมื่อกี้เหมือนผมเนี่ยได้ยินเสียง คล้ายๆคนเนี่ยขู่ผมเลยอะ เสียงคล้ายๆคนขู่ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินตามเสียงที่ขู่ผม ตรงไหนวะ ผมได้กลิ่นสาบเหม็นมากเลย เฮ้ยทุกคน เหมือนผมจะเห็นผู้หญิง ตรงหน้าตรงหน้า เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นเป็นผู้หญิงนะครับ เดินไปตรงหน้าผมเนี่ยแถวๆบริเวณนี้ โอ้ยนั่นไงทุกคน ใช่ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ทุกคน น่าจะใช่นะครับ ว่าแล้ว มันมีเสียงขู่ผม ทุกคนนี่ไงสวัสดีครับป้าสวัสดีครับป้า วันนี้ผมมาดีนะป้า เนี่ยทุกคน ตกใจหมดเลย คือถ้าเป็นที่ปลอดโปร่งแบบนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ถ้าเป็นที่ปลอดโปร่งแบบนี้ ผมสามารถหนีเอาตัวรอดได้นะครับ นี่ เจอแล้วในที่สุด เหมือนแกจะเดินเลาะเข้าไปในดงหนามอ่ะ โหทุกคน เหมือนแกจะหลอกล่อผมยังไงไม่รู้ แกเดินเลาะเข้าไปในดงหนามทั้งนั้นเลยดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะอ้อมนะ มาทางนี้นะครับแต่ผมจะถ่ายไว้ เจอแล้วเจอแล้ว แล้วแกอาศัยอยู่ที่ไหนวะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวผมขออนุญาต เดินเลาะมาทางนี้นะครับ โหนี่ก็หนามเยอะว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นู่นแกอยู่นู่น เดี๋ยวผมซูมให้ดู ไม่มีทางเลย นู่นทุกคน เจอปะ แกเดินไปดูแล้ว แม่งเอ้ยไม่มีทาง มันมีแต่ดงหนามนะครับ ถ้าผมไปนี่รับรองโดนเล่นงานแน่ๆ ผมต้องอ้อมมาทางนี้ทุกคน ดงหนามทั้งนั้นเลย ไปไหนแล้ววะ โหทุกคนดูหนามดิ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาทางก่อน หนามเยอะมาก ไม่มีทาง ใช่ป่าไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เมื่อกี้แกมุดรูหนามมาเนี่ย สวัสดีครับป้า เหมือนมีเสียงขู่ผมในตอนเนี้ย สวัสดีครับ เหมือนเมื่อกี้แกมุดออกมารูหนามแถวๆเนี้ย ทุกคน เอาแล้วไง งานเข้าแล้วทีนี้ ถ้าป้าได้ยินเสียงผมนะป้าป้าออกมาคุยกับผมหน่อยนะครับ ผมอยากรู้จากป้าว่าป้าเป็นใคร อาศัยอยู่ที่ไหนลูกหลานไม่มีเหรอครับ ถึงได้มาหลบซ่อนๆมาแอบอยู่แถวกองขยะหรือว่ามาอาศัยแถวนี้ ป้าได้ยินเสียงผมไหมครับ เฮ้ยเสียงขู่มาจากไหนวะ เหมือนผมได้ยินเสียงขู่ เฮ้ย คน นั่นน่ะเจอแล้ว ทุกคนอยู่นู้นนะครับ สวัสดีครับป้า ป้าครับ สวัสดีครับป้า ป้าเป็นใครครับป้าป้าอยู่แถวนี้เหรอ ป้าคุยกับผมนิดหนึ่งได้ไหมครับ ถ้าป้าเป็นคนสติไม่ดีหรือว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปหาหมอ ไปรักษานะครับป้า ถ้าป้ายอมคุยกับผมนะ หรือว่าป้าขัดเหลืออะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวผมจะได้ช่วย เฮ้ย วันนี้ผมมาดีครับป้าผมไม่มีเจตนาที่มาทำร้ายนะ ป้าป้ายอมคุยกับผมก่อนได้ป่ะ ยอมคุยกับผมก่อนได้ไหมครับ แกเดินไปไหนวะ เหมือน เหมือนแกเดินเข้าไปในป่า ทุกคนครับเหมือนว่ายายป้าเนี่ย แกเดินเข้าไปในป่าเลยนะครับ ไอ้ตรงที่ผมเคยเดินเข้าไป นู่นนู่นทุกคน แกเดินลึกเข้าไปในป่านู่นเลยนะวะ ป้าครับ ป้าครับ ทุกคนเหมือนแกจะหันมามองผมด้วยนะครับอยู่นู่น นี่ สวัสดีครับป้า ป้าป้าเอาแบบนี้ดีกว่าป้ายอมคุยกับผมสักนิดได้ไหมป้า ว่าป้าเนี่ยเป็นใคร อาศัยที่ไหน เผื่อผมเนี่ย มีแนวทางหรือว่าจะหาลูกหาหลานให้ป้านะครับ แกชี้อะไรวะ เหมือนว่าแกชี้กระดูกอะไรสักอย่างอะ ป้าจะหลบหน้าผมดิ ป้าออกมาคุยกับผมดิ เรามาคุยกันดีกว่าป้าป้าอย่าหลบหลบหน้าหลบตาผมเลย ถ้ากลางวันเนี่ยผมไม่กลัวอยู่แล้ว เหมือนคล้ายๆว่า คล้ายๆคนสติไม่ดีเหมือนกันนะทุกคน คล้ายๆคนสติอะหยุด ผมไม่กลัวหรอกนะป้า ผมเอากระเป๋ามาด้วยนะผมมีมีดด้วยนะ ผมบอกไว้ก่อน ถ้าป้าทำร้ายผมผมทำร้ายป้าแน่นอน ผมแค่อยากจะคุยอ่ะ ป้าไม่แน่จริงนี่แน่จริงแค่กลางคืน มาดิกลางวันเนี่ยมาคุยกับผมดิ มันแกจะเดินหนีไปไหนวะ ป้า แน่จริงก็มาคุยกับผมดิ อย่าเดินแอบหลบๆซ่อนๆ หรือว่ารอบทำร้ายผมเนี่ยถ้าเป็นกลางวันผมไม่กลัวนะผมบอกก่อนเลยอะ เหมือนแกจะเดินเข้ามาตรงนี้แหละ แล้วก็อย่างเนี้ยต้องกลัวข้างหลังผมมากเลย กลัวแกจะลอบทำร้ายเนี่ยแหละ ป้า ได้ยินเสียงผมหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย หยุดด้วย เอาดิ เอาดิ มีมีดอ่ะเอาดิ มาดิป้า เอาดิ ป้าทำร้ายผมผมทำร้ายป้าดิ ทุกคน ซุ่มทำร้ายผมนี่หว่าเนี่ย แกหายไปในป่าละ ไม่แน่จริงนี่หว่า เหมือนแกจะซุ่มทำร้ายผมเลย แกหนีหลบหนีเข้าไปในป่าแล้วทุกคนตอนนี้ ป่านี้ผมก็เข้าไปแล้วเมื่อกี้ลึกด้วย เอางี้ดีกว่าทุกคน ถ้าแกไม่อยากให้ผมคุยผมไม่อยากยุ่งเนี่ยผมก็จะไม่ยุ่ง จะไม่ยุ่งจะไม่อะไรกับแกเลยนะให้แก ปล่อยแกเป็นแบบนี้เถอะทุกคนครับ ยังไงเนี่ย แกคงจะมีความสุขมั้งถ้าแกอยู่ที่เนี่ย ผมไม่อยากจะรบกวนแกดีกว่า ผมเองก็จะต้องขอตัวกลับดีกว่าทุกคน ผมรู้ว่าแกไม่น่าจะ โอเคสักเท่าไหร่ผมมา หาแกแบบนี้ กลางวันเนี่ยแกเหมือนแบบกล้าๆกลัวๆแต่เป็นกลางคืนเนี่ยแกปีเข้ามาทำร้ายผมแน่นอนนะครับทุกคน ก็ทุกคนนะผมดูแล้วอ่ะยายป้าแกเนี่ยกลางวันเนี่ยแกไม่ค่อยอยากจะคุยไม่อยากจะสนทนากับผมอะไรเลยนะครับเหมือนแกเนี่ยจะไล่ผมจะขู่ผมนะครับเหมือนกล้าๆกลัวๆที่จะเข้ามาทำร้ายผมนะแต่แกไม่กล้ามาทำร้ายเต็มที่เพราะว่าผมเองก็เอามีดมาในกระเป๋านะทุกคนแล้วก็ผมก็พกติดตัวในกระเป๋าด้วยนะครับผมเอากระเป๋ามาสองลูกนะครับ มีหนังกระติกด้วยมีมีดด้วยนะครับคือถ้ามีสิ่งอันตรายเนี่ยมาทำผมเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยผมสามารถป้องกันตัวเองนะผมมีมีดพกนะครับในกระเป๋านะทุกคนแต่ผมไม่สามารถให้ดูได้นะกลัวว่าคลิปมันจะติดเหลืองนะครับทุกคนนะผมดูแล้วเหมือนแกเนี่ยไม่อยากจะให้ผมยุ่งไม่อยากจะให้ผมเนี่ยมารบกวนแกประมาณนี้นะทุกคนถ้ายังไงเนี่ยผมว่าผมเองก็ไม่อยากจะมารบกวนแกมากสักเท่าไหร่นะทุกคน เนี่ยเหมือนเหมือนว่าผมคุยอยู่เนี่ยเหมือนแกจะแอบแอบมองผมด้วยนะครับตรงนู้นนะทุกคนเมื่อกี้ใครเห็นบ้างเสื้อขาวๆเนี่ย ผมเห็นอยู่นะครับแกยังด้ำๆมองๆผมเลยแต่ผมดูๆแล้วนะเหมือนแกจะ เหมือนจะปอบก็ไม่ปอบเหมือนจะคนสติไม่ดีก็สติไม่ดีอะไรแบบเนี้ย คือ เขาเรียกครึ่งๆกลางๆดีกว่าผมก็ตัดสินใจเลยไม่ได้นะครับนอกจากว่าพี่ๆเนี่ยดูแล้วก็ตัดสินใจนะทุกคนก็ถ้ายังไงก็คลิปเนี้ยผมน่าจะมาเดินตามหาแกเพียงเท่านี้แล้วก็อีกอย่างอะถ้าจะมากลางคืนอะนะ ผมว่าถ้ามาคนเดียวผมว่าน่าจะเดือดนะแกน่าจะตอบโต้ผมแล้วคุยกับผมมากกว่านี้ทุกคนก็ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะทุกคนยังไงวันนี้ผมแฟรงค์ Mister frank นะครับจะต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนนะแล้วก็อีกอย่างก็ ใกล้ๆเย็นละพอสมควรละอีกอย่างก็มัน เป็นช่วงหน้าฝนด้วยทุกคนยังไงก็ คนไม่สบายบ่อยนะช่วงนี้ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงวันนี้ผมเองต้องขอตัวลาก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม